สวัสดีครับ
ผมนายพัชรพงศ์ผิวเกลี้ยงครับ
ผมนายสุพนัทศักดิ์ชัยพิบูลครับ
วันนี้เราจะมาสาธิตขั้นตอนการทำงานของสิ่งประดิษฐ์นะครับ
ในขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะต้องต่อท่อกันให้เรียบร้อยนะครับครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการผสมน้ำปุ๋ยเข้าไปในถังนะครับ ครับขั้นตอนต่อไปคือเสียบปลั๊กนะครับ เป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุด ขั้นที่สี่นะครับจะเป็นการเสียบ power bank นะครับ เพื่อจ่ายไฟไปยังบอร์ดนะครับผม หลังจากนั้นก็ทำการเปิดเบรกเกอร์นะครับ เพื่อให้จ่ายไฟให้กับวงจรทั้งหมดนะครับผม จากนั้นเราก็ทำการเปิดสวิตช์ตัวนี้ครับ เพื่อให้ปั๊มน้ำทำงานนะครับผม ในขณะที่ปั๊มน้ำทำงานนะครับ ไฟก็จะขึ้นเป็นสีเขียวนะครับผม จากนั้นพอน้ำใกล้จะหมดนะครับ มันก็จะขึ้นเป็นสีเหลืองครับ แบบนี้เลยนะครับ และหลังจากนั้นมันก็จะกลายเป็นสีแดงอย่างนี้ครับ คือปั๊มน้ำหยุดทำงานครับผม พวกเราก็ขอจบการสาธิตขั้นตอนเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณครับ